โปรดกดไลค์เพื่อให้กำลังใจ กด Subscribe เพื่อติดตาม กดรูประฆังเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่รักทุกคนสวัสดีค่ะแม่เต้จ๋าอืมเราเจอกับเด็กๆอีกแล้ววันนี้นะคะ
ที่รักทุกคน สวัสดีค่ะแม่ตู
สัปดาห์นี้แม่เต้ เราให้เด็กเรียนรู้หน่วยอะไรนะแม่เต้จำได้ไหม
หน่วย เพื่อนที่ดีค่ะ
หน่วยเพื่อนที่ดีใช่ไหมคะเมื่อวันที่หนึ่ง
ใช่ค่ะ
เราเรียนเรื่องอะไรจ๊ะแม่เต้
วันที่หนึ่งเพื่อนหญิงเพื่อนชายค่ะ
วันที่หนึ่งเพื่อนหญิงเพื่อนชาย
ค่ะ
จำได้ไหมเอ่ยผู้หญิงผม
ยาว
ยาวใส่กระโปรงผู้ชายผม
ผมสั้น
ใส่กางเก
กางเกง
งแล้ววันที่สองนะคะแม่เต้
วันที่สอง
อืม
กิจกรรมที่ทำร่วมกับเพื่อนค่ะ
กิจกรรมที่ทำร่วมกับเพื่อนมีอะไรบ้างนะ
เรียนหนังสือ
เรียนหนังสือทานอาหารเล่นด้วยกันใช่ไหมคะอ่านี่เป็นตัวอย่างนะคะ
ทานอาหาร ใช่ค่ะ
ส่วนวันที่สามนะคะแม่เต้จ๋าวันที่สาม
วันที่สามการปฏิบัติตนกับเพื่อนค่ะ
การปฏิบัติตนกับเพื่อนทำอะไรบ้างนะ
ใช่ค่ะ
ทำได้ไหมเด็กๆทำอะไรคะเล่นด้วยกันใช่ไหมอย่างมีความสุขไม่แย่งกันใช่ไหมคะแล้วก็วันนี้วันที่สี่เกี่ยวกับเพื่อนที่ดีอีกแล้วล่ะค่ะแม่เต้จ๋า
อืม เล่นของเล่น ค่ะ ค่ะวันที่สี่
วันนี้แม่เต้จะให้เด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรจ๊ะ
เรื่องเพื่อนที่น่ารักค่ะ
เพื่อนที่น่ารักว้าเพื่อนที่น่ารักเป็นยังไงล่ะคะแม่เต้จ๋าเอ๊ะเด็กๆทราบไหมคะเพื่อนที่น่ารักเนี่ยเป็นอย่างไร
ใช่ค่ะ อืมเออ
เด็กๆอยากรู้แล้วนะแม่เต้เป็นอย่างไรอืมเด็กๆอยากรู้นะคะเพื่อนที่น่ารักคืออะไรคะรู้จัก
อยากรู้แล้วค่ะ แบ่งปัน
อ๋อรู้จักแบ่งปันถ้าเด็กๆอยากเป็นเพื่อนที่น่ารักนะคะเด็กๆก็ต้องรู้จักการแบ่งปันเช่นแบ่งปันอะไรบ้างแม่เต้
อืม แบ่งปัน แบ่งปันขนมค่ะ
ว้าวแบ่งปันขนมเราเอาขนม
ใช่เราทานขนม เราทาน ใช่ เราทานขนมคนเดียวไม่อร่อย
เราก็ต้อง ไม่อร่อยเราก็ต้องอ่ะ
แบ่งเพื่อน
อืมแล้วก็เพื่อนถ้ามีขนมเพื่อนก็ต้องแบ่งเราใช่ไหมคะเราก็เป็นเพื่อนรักกันนะคะเอ๊ะแบ่งขนมแล้วอะไรอีกนะที่เราแบ่งปันกันอีกนะ
แบ่งเรา ค่ะ เอแบ่งปันของเล่นค่ะใช่
มีอะไร อะไรนะ อ๋อ
เล่นคนเดียวไม่
เล่นคนเดียว
ไม่สนุกเหงา
ไม่สนุกต้องมีเพื่อน
ใช่ค่ะ
เล่นด้วยนะคะเราก็
ต้องแบ่งของเล่นให้เพื่อนด้วยนะคะ
เหรอคะแล้วแย่งกันไหมคะ
ใช่ ไม่ค่ะ
อ๋อแล้วรังแกกันไหม
ไม่ค่ะ
ถ้ารังแกเพื่อนก็ไม่น่ารักเนาะ
ไม่น่ารัก
ให้เป็นเด็กที่น่ารักเลยอยากให้เพื่อนๆรักเราแล้วเรารักเพื่อนเราก็ต้อง
ใช่ เราก็ต้องแบ่งของเล่นแบ่งขอขนม
อ๋อแบ่งขน มเราก็เป็นเพื่อนที่น่ารักนะคะ
ใช่ค่ะ
เอ๊ะแล้วเมื่อเด็กๆอยู่โรงเรียนเออเด็กๆรู้ไหมว่าเด็กๆเล่นกับใครเนาะ
เอ ก็เล่นกับเพื่อนๆค่ะ
เอ๊ะ เล่นกับเพื่อนๆใช่ไหมคะเดี๋ยวเด็กๆมาโรงเรียนแล้วเด็กๆก็จะเจอเพื่อนนะคะเราก็เล่นกับเพื่อนๆนะคะ
ใช่ค่ะ เพื่อน ใช่ค่ะ
เก่งมากเลยนักเรียนตอบได้ว่าเรามาโรงเรียนเราก็เจอเพื่อนกันนะคะเอ๊ะเวลาเล่นกับเพื่อนเนี่ยเวลามาเจอโรงเรียนมาโรงเรียนมาเจอเพื่อนๆเวลาเล่นกันเราก็ต้อง แบ่งของเล่นให้เพื่อนใช่ไหมคะ ไม่แย่งกันใช่ไหมคะ
ไม่แย่งค่ะ
แล้วก็ไม่รังแกเพื่อนด้วยถึงจะเป็นเด็กที่
ไม่รังแก น่ารัก
น่ารักนะคะอ้าวแม่เต้จ๋า
จ๋า
สรุปได้ว่า ความน่ารักของเพื่อนๆและของเราเนี่ย ก็ต้องมีการ
แบ่งปันของเล่น
แบ่งเป็นของเล่นช่วยเหลือเพื่อนนะคะ
แล้วก็ไม่แย่งเพื่อน
ไม่แย่งเพื่อนไม่รังแกเพื่อน
เดี๋ยวเพื่อนไม่รักนะคะ
แม่มีเพลงนะ
อะไรคะ
เพลงอะไรรู้ไหม
ไม่รู้
เพลงรักเพื่อนนี่พร้อมไหมเด็ก
อ่าเด็กๆพร้อมแล้วค่ะ
ๆพร้อมแล้วแม่เต้พร้อมไหม
พร้อมแล้วค่ะ ไปกันเลยค่ะ
เอาเตรียมกันนะคะ เธอกับฉันเรานั้นเป็นเพื่อนกัน มีน้ำใจให้กันทุกวัน ขนมของเล่นเราก็แบ่งปันกัน เพราะว่าเธอกับฉันเรานั้นเป็นเพื่อนกัน เพราะว่าเธอกับฉันเรานั้นเป็นเพื่อนกันเอาว้าวเราได้ไหมคะเราได้ไหม
เด็กๆบอกว่ายังจำไม่ได้เลยค่ะแม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามาโรงเรียนแล้วเรามาร้องด้วยกันนะคะ ตอนนี้พบกับ teacher ดีกว่านะคะ เชิญ teacher เลยค่ะ
Okay, our homework for today, science and technology. We will going to work on page thirty and thirty-one. thirty, we need to draw a circle around the object that float in the water. What are those? Circle and the ball. Circle. The sunglasses? No. So we have one and two.
อ่านักเรียนจ๋า นักเรียนไปว่ายน้ำไปเที่ยวชายทะเลนะคะ เราก็ต้องมีอุปกรณ์ อุปกรณ์อะไรบ้างที่มาลอยน้ำเอ๊ะเอ๊ะ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ก็วงกลมแม่อะไรอีกคะใช่ไหมลอยน้ำไหมลอยไหมคะอ๋อลอยก็วงกลม แล้วอันนี้ล่ะคะลอยไหมไม่ลอยก็ไม่ต้องวงกลมนะคะ อันนี้หนึ่งหน้าแล้วต่อไปหน้าที่สองค่ะ
Okay, here we need to match the places to the jobs that are, you know, correct for these places. So what are those? First one, we have the school. Who's working in school? It's the teacher.
อืม
Next one, we have the police station. Who's working in the police station? It is the policeman. And the last one, we have the hospital. Who's working at the hospital? It's the doctor.
อืม ส่วนหน้านี้ค่ะไม่ยากเลยค่ะ โยง โรงเรียน เอ๊ะ ใครคะ ครูก็โยงไปหาครู อะไรคะโปลิสใครอยู่ที่สถานีตำรวจคะอ๋อก็โยงไป ใครอยู่ที่พยาบาลคะ ก็โยงไป เด็กๆทราบแล้วใช่ไหมคะ ว่าใครบ้าง โยงไปหาเลยนะคะ เอาละค่ะ การบ้านสองหน้าด้วยกันนะคะ
Okay, do not forget to like, subscribe, and follow the page. Time to say goodbye.